ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการรูทเครื่องนะครับของ Android ห้าจุดหนึ่ง นะครับ โดยใช้แอปอันนี้ครับ เนี่ยครับ King Root นะครับ นี่ก่อนอื่นผมจะมาบอกวิธีการโหลดกันนะครับไม่ได้เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า K I N G R R O O T นี่ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เอ พี เค ตามหลังไปนะครับ แล้วก็เข้าไปอันแรกเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับสำหรับ Android นะครับ Android เนี่ยครับ เกิดก็ผมเข้าไปหน้านี้นะครับ มาดูกันเลย ผมจะบอกวิธีการโหลดนะครับ นี่ครับ ปุ่มดาวน์โหลดนี่แหละครับ ปุ่มเขียวๆใหญ่ๆเนี่ยครับ ก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ แต่ผมดาวน์โหลดแล้ว ผมก็จะไม่โหลดให้ดูนะครับ โหลดมาแล้ว เขาโหลดมาแล้ว มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เข้าไป เนี่ยครับ ติดก็ติดตั้งตามขั้นตอนเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้า แล้วก็ไปเข้าไปที่ King Root นะครับ ที่เราโหลดมา อืม แล้วก็จิ้มไอ้ตรงใหญ่ๆนี่แหละครับ เนี่ยแหละครับ ตรงนี้แหละ มันไม่ยากเลยนะครับ ผมรูทครั้งเดียวก็ได้เลย ก่อนที่ผมจะมาเจอแอปนี้ผมก็ใช้ประมาณสิบกว่าแอปอะครับ ที่ใช้รูท รูทมาสเตอร์ รูทสามร้อยหกสิบองศาอะไรพวกนั้นผมก็รูทไม่ได้นะครับ Android ห้าจุดหนึ่ง พอมาเจอแอปนี้ครั้งเดียวครับรูทได้เลยนะครับ ได้ง่ายนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ เอ่อ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ